คุณผู้ชมครับ ใจฟูมากนะครับ บูมหมูทะนะครับ เจอหมาจรจัดขวางรถ ทึ่งในความฉลาดแสนรู้ เดินนำทางไปเจอเซอร์ไพรส์ครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังครับ ที่รักแล้วก็คอยช่วยเหลือสัตว์มาอย่างต่อเนื่องสำหรับบูม ยุทธภูมิแก้วเข้ม หรือบูมหมูทะ ที่ได้โพสต์คลิประบุว่าระหว่างที่กำลังจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน ก็มีหมาตัวหนึ่งเนี่ยขวางหน้ารถ ไม่ยอมหลบรถ ก็เลยให้คนขับรถเนี่ยจอด แล้วก็ลงไปดู ตอนแรกแค่จะเอาอาหารหลังรถเนี่ยให้ แต่ก็เห็นว่าเป็นหมาแม่ลูกอ่อนก็เลยถามว่าลูกหนูอยู่ไหน พาไปดูลูกหน่อยได้ไหม ภายในคลิปนี้นะครับ บูหมูทะเนี่ยได้ลงไปนั่งคุยกับหมาจรจัดตัวผอมแห้ง ซึ่งพบว่าเป็นหมาแม่ลูกอ่อนที่เชื่องมาก นั่งนิ่งให้จับได้โดยที่ไม่มีท่าทีระแวงหรือว่ากลัวคน โดยคาดว่าน่าจะเป็นหมาที่อาศัยอยู่ในที่พักของคนงานก่อสร้าง ซึ่งถูกทิ้งร้าง เมื่อบูมบอกให้แม่หมานำทางไปหาลูก มันก็วิ่งนำไปอย่างแสนรู้ กระดิกหางและก็คอยหันหลังกลับมาดูตลอดทาง จากนั้นก็พาซอกแซกเดินเข้าไปในเพิงพักร้าง จนเมื่อถึงที่หมายนะครับ บูมเขาก็ได้พบกับลูกหมาตัวน้อยไม่ต่ำกว่าห้าตัว อยู่ท่ามกลางยุง แล้วก็แมลงจำนวนมาก สภาพน่าเวทนามากทีเดียว คลิปดังกล่าวก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยทึ่งกับความแสนรู้ของแม่หมา โดยทั่วไปแม่หมาลูกอ่อนเนี่ยจะหวงลูก แต่ตัวนี้กลับเป็นมิตร เชื่องและฉลาดมาก อีกทั้งยังโชคดีที่ได้มาเจอกับคนรักสัตว์อย่างคุณบูม ต่อมาบูมนั้นเขาก็ได้นำตะกร้าเนี่ยนะครับ มาจับลูกหมาแล้วก็พาแม่หมาขึ้นรถกลับไปที่บ้าน ให้อาหารแล้วก็ที่พักพิงอย่างอบอุ่นสร้างความประทับใจให้กับชาวโซเชียลอย่างมากเลยแหละครับ